นะครับ อันนี้ก็จะสาธิตนะครับการต่อวงจรนะครับ ซึ่งจะทดลองนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ก็จะประกอบไปด้วย ลังถ่านนะครับ แบตเตอรี่ขนาด 3 โวลต์นะครับ แล้วก็ตัว LED นะครับ หรือว่า ไดโอดเปล่งแสงนะครับ มี 2 ตัวนะครับ ที่จะลองสาธิตในการต่อนะครับ ลังถ่านนะครับ หรือว่าเป็นแหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ก็จะทำการเสียบนะครับ บวกสายแดงนะครับ ลงตำแหน่งนี้ลองดูนะครับ สังเกตดูว่าจะให้สังเกตดูว่าวงจรถึงกันจริงหรือเปล่านะครับ ในแนวนอนนี้นะครับ เสียบไปรูที่1นะครับ แล้ว สายสีดำนะครับ ลบ เสียบไปรูบนนะครับ ทีนี้การต่อ LED นั้นนะครับ หรือว่าไดโอดเปล่งแสงนั้นนะครับ ซึ่งจะมี ไดโอดเปล่งแสงนั้นก็จะมี ลักษณะเหมือนกันกับไดโอดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย2ขานะครับ มีขาแอโนดกับแคโทดนะครับ แอโนดคือบวก แคโทดคือลบนะครับ วิธีการสังเกตถ้าเราซื้ออุปกรณ์ใหม่ๆนะครับ ตัว LED นั้นจะมีขาที่มี นะครับ ลักษณะที่ มีด้านหนึ่ง ยาวอีกขาหนึ่งสั้นนะครับ เห็นความแตกต่างนะครับ ซึ่ง ขายาวนั้นจะเป็นบวกนะครับ อาจจะลองเสียบดูนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ปึ๊บแสดงว่าหลอดไฟติดแสดงว่าไฟสามารถไหลจากตรงจุดนี้นะครับ ช่อง กรุ๊ปที่1เนี่ยนะครับ ต่อมายังถึงตรงนี้นะครับ แถวที่2มีไหมนะครับ ก็เสียบอย่างเงี้ย ได้ อย่างนี้นะครับ ถึงกันหมดนะครับ แต่ถ้าเราต่อในลักษณะ แบบนี้ นะครับเนี่ย ต่อในแถวเดียวกันเนี่ย LED ก็จะไม่ทำงานนะครับเพราะว่ามันไม่ครบวงจรนะครับ หลอดไฟติด หมายถึงว่า จากวงจรนะครับ ตัวอย่าง อันนี้บวกนี่ลบนะครับ ไหลผ่าน ไดโอดเปล่งแสงนะครับ ผ่านมานี้ นะครับ ไฟวิ่งผ่านไดโอดเปล่งแสงปุ๊บ แล้วมาครบวงจรกับขั้วลบนะครับ มานี่วิ่งมานี่เข้ามานี่ นะครับ แล้วออกมานี่ครบวงจรนะครับ บวกไปลบนะครับหลอดจะติด สมมุติถ้าเราอยากจะนำแหล่งจ่ายไฟมาต่อ สมมุติเราอยากต่อวงจรภายในตรงกลางเนี่ยโซนตรงกลางเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะนำเอาสายจ้ำนะครับ สายจ้ำนี่มีสีเขียวนะครับ สีเขียวกับสีส้ม2เส้นนะครับ ตัวอย่างนะ ทีนี้การต่อในแผ่นโปสเตอร์บอร์ดเนี่ยเหมือนได้พูดไปแล้วข้างต้นนะครับ ว่า ส่วนที่เป็นตรงกลางเนี่ยนะครับ ลายวงจรภายในนั้นนะครับ จะถึงกันในแนวดิ่งนะครับ ก็คือดิ่งลักษณะเนี้ย นะครับ ฉะนั้นเวลาต่อวงจรนั้นก็จะต้องต่อ ในลักษณะที่ แบบนี้นะครับ เนี่ย ใส่ ระหว่าง2ขาเนี่ยนะครับขาที่1ขาที่2เนี่ยต้องไม่อยู่ในแนวเดียวกันในลักษณะนี้ถ้าต่อในลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเอาอุปกรณ์มาต่อในลักษณะ ขาอุปกรณ์ถึงกันเงี้ยถือว่าผิดนะครับไม่ถูกต้อง นะครับ เพราะว่า กระแสไฟก็ไม่สามารถที่จะไหลขึ้นมาตรงนี้ผ่านตัวมันมาได้นะครับมันก็จะไหลถึงกันหมดนะครับตรงนี้นะครับก็จะถือว่าเป็นการ ลัดวงจรนะครับก็ต้องต่อในลักษณะที่1นะครับแบบนี้ ผมก็จะนำเอาสายจ้ำนะครับ ขอเป็นเอาสายบวกเป็นสายสีเขียวแล้วกันนะครับ เหมือนข้างต้นนะครับเมื่อกี้บอกแล้วว่าในแนวนอนเนี้ยนะครับของไฟบวกถึงกันหมดนะครับเราจะจ้ำตรงไหนก็ได้สมมติผมจ้ำตรงนี้ก็ได้นะจ้ำตรงนี้ เสียบลงไปนะครับ <coughs> ขาบวกอยู่ ขาบวกอยู่ฝั่งขวานะครับเพราะว่าขายาวนะครับก็จะเสียบ อันนี้ไม่ควรที่จะง้างขาออกเยอะนะครับเดี๋ยวขาหักนะครับ ก็ เสียบลงไปนะครับ บวกผมก็จะนำมาเสียบลงไปขาบวกนะครับ เหมือนข้างต้นนะครับเราสามารถเสียบได้หมดรู1รู2รู3รู4รู5แต่รูนี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าใช้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถเสียบได้หมดนะครับแถวนี้1 2 3 4ตรงนี้ เลือกรูนี้แล้วกันนะครับ ส่วน อีกขาอีกด้านหนึ่งนะครับขาลบฝั่งนี้ ก็จะเสียบเหมือนกันนะครับในแนวดิ่งนะครับรูที่มันยังว่างอยู่เราสามารถเสียบได้หมดนะครับ ยกตัวอย่างเสียบรูนี้แล้วกันนะครับแล้วไปครบวงจรกับ สายสีดำคือขั้วลบนะครับ นะครับหลอดไฟก็จะติด ก็คือครบวงจรนั่นเองนะครับ อันนี้คือพิบสายอาจจะไม่แน่นอันนี้คือข้อเสียของแผ่น ET board นะครับแผ่นไม่ใช่แผ่น photo board นะครับเพราะว่า หน้าสัมผัสมันอาจจะไม่ดีนะครับเวลาสายเวลาเสียบเงี้ยอาจจะไม่แน่นนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นผลเสียนะครับข้อเสียของมันนะครับ ทีนี้มาดูการต่อวงจรนะครับ การต่อวงจรนั้นจะมีอยู่3ลักษณะนะครับวงจรอนุกรมวงจรขนานแล้วก็ วงจรผสมนะครับเดี๋ยวจะให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ